สวัสดีครับ มาพบกับ Mitsubishi Pajero 2.4 GT Premium นะครับ ขับ 2 ดีเซลครับ ปี 2022 อันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 949,000 บาทนะครับ ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลย ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถจัดโอน 10,000 บาท ค่าประกันก็จ่ายตามความเป็นจริงแล้ววันอยู่ประมาณ 17,000 ครับ 72 งวดหรือว่า 6 ปี รถสวยบางเดิมนะครับ มือเดียวป้ายแดงครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้น สภาพสวยเงางามครับ สีเทาดำ สวยกริบนะครับ รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 40,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับ กุญแจครบ 2 ดอก book service ครบ รอบคันสวยๆเลยครับ ป้ายทะเบียนเลขนี้เราไม่ได้ให้นะฮะ สลับออก ห้องเครื่องก็เหมือนเดิมฮะ เครื่องนิ่งๆ สดๆนะครับ วิ่งแค่ 40,000 กิโลเมตรเท่านั้น น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับครับ ซอกเดิมทุกจุด ปุ่ม push start นะฮะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์แบ็ก ABS จอกล้องถอยพร้อมเลขไมล์ 40,000 กิโลเมตร ไมล์แท้แน่นอนครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะ สวยสะอาดเรียบร้อยครับ ไม่มีขาด ไม่มีแตกคู่หน้าปรับไฟฟ้า ภายในสภาพสวยครับ เบาะสองก็สวยสะอาดเรียบร้อยฮะ มีจอเพดานนะครับ แอร์ตอน2ตอน3มีครบครับ ภายในไม่กิบ ท้ายกว้างๆฮะเดิมๆครับ ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้า สวยๆเลยครับ ถ่ายให้เห็นแบบชัดๆกันไปเลยนะครับ ตัวนี้มีกล้องมอง 360 องศานะครับ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ สนใจโทร 061-443-2829 ครับ